Now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try, we're not changing the world. We're
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ทุกคนอยู่ในเกม Circus Circus เกม 8 บิตระดับตำนานมาเริ่มเล่นกันเลย โอ้ยชาติปังกรอะ เอ้ยหนึ่งตั้งท่าก่อน บายบายบายโดด เอ้ยโดดเอ้ยยังไงยังไง อ้าว กำ fuck you ไรวะเล่นกันไปหนึ่งโทษโทษโทษ เอาได้ได้ได้อ๋อแล้วได้แล้ว โดด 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 รอจังหวะครับ ก็เกมนี้อยู่ในเกมบอยเมื่อสมัย โอ้โห โอ้โอ้ อยู่ในเกมบอยสมัยก่อนนะฮะ ก็คนไหนก็เจ๋ง ผมเกิดทันนะครับเกมนี้ ถ้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าผมเกิดมาผมเคยได้อยู่บนบอยอะครับของผมเองอะ น่าจะเกิดไม่ทันนะครับ เกิดมาแม่งสงสัยจะมีก่อนแล้วล่ะ รอช็อตนี้ตายง่ายครับ เอ้าโอ้ยเสือเถื่อน เสือกิ้งกอก หน้าตาดีเลยทีเดียว เฮ้ย เอ้า สุดยอดเสือคัดเสือคัดกูเอาไง ปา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  โดด โดดสอง ไปได้เวลารอจังหวะรอจังหวะกระโดด โอ้ย ทำไมเสียงแม่งไม่ค่อยตรงกันวะ อีช่างเล่นปกติติดเลย ปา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  ได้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  เออเก่ง แบะ แต่ ไม่ได้มันต้องเล่นไปด่านไอ้ด่านลาด่านลิงให้ได้อะ ไม่งั้นผมจะไม่จบ part หนึ่งแน่นอน ได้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  เรียบร้อย เยี่ยมเยี่ยม แกใจดีสปอร์ตกทม โอ้ยตาย เล่นแบบ full screen นะเนี่ย โอ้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  อือหือ กาเลย ไม่เล่นแล้วเดี๋ยวค่อย part หน้าเดี๋ยว เล่นให้ผ่านทุกด่านเลยขอบคุณครับ จะไม่ทำให้ผิดหวังกันอีกแล้ว อันนี้ก็ fail ไปก็แล้วกันขอบคุณครับ